อันนี้ก็เป็นซาลาแมเนื้อกวางนะคะ นี่นะคะ เขียนไว้นะคะ ไปซื้อมาที่โดโลมิตินะคะ ว่าจะลองเอามากินดูว่ารสชาติเขาจะเป็นแบบไหนนะคะ มีหลากหลายมากเลยให้เราเลือกนะคะ นี่เราก็เลยเลือกเป็นอันนี้มานะคะ นี่ซาลาเมนะคะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะคะ นี่นะคะ เราก็ฝานออกมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อกวางนะคะ ซาลาแม่เนื้อกวาง นี่นะคะ จะทำคล้ายๆเป็นพวกบ้านเราอะ นี่นะคะ สาระแหม่นะคะ นี่นะคะ เนื้อเขาที่เราหั่นออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ เขาก็จะมีส่วนผสมแบบหอมมากเลยนะคะ เนี่ย กลิ่นหอมนะคะ เห็นไหม เห็นใกล้ๆไหมคะ อร่อยค่ะ นี่นะคะ อร่อย รสชาติจะออกเค็มๆกลมกล่อมนะคะ จะติดมันนิดๆนะคะ เห็นไหมคะ จะติดมันเล็กๆน้อยๆ ก็จะเหมือนสาระแหม่ทั่วไปนะคะ แต่อันนี้มันเป็นสาระแหม่เนื้อกวางนะคะ ชิมแล้วนะคะ อร่อย